ครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปเบิ่งแตงโม
โลออนเปเอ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 
เอ่อ แตงโม นอนเปล
อืม
นี่ เดี๋ยวจะเปิดพามาดู เดี๋ยวพาเบิ่ง ไอตัวที่แต่งลูกเนาะ ครับผมตัวที่แต่งลูกตัวนี้คือตัวที่แต่งลูก รู้สึกว่าหน่วยบอ
แค่นี้
อืมบอกยังไง มาดูฝั่งที่ไม่ได้แต่ง ฝั่งนี้คือปล่อยเลยตัวนี้ <laughs> คนละเรื่องเลย
อืม
สรุปคือ
บ่ต้องแต่งมันดอก
บ่ต้องแต่งไป
ปล่อยมันเถอะ
อืมเพราะว่าเราไม่ได้เซียนเหมือนที่เขาเออระดับระบบตำราเขาเราต้องแต่งลูก ให้ลูกที่เท่านั้นเท่านี้เอ้ยบอบอ ปล่อยธรรมชาติเลยเบิ่งตัวธรรมชาติเลยเบิ่งหน่วยงามเลย
อืม
เบิ่งหน่วย
ลายงาม
ลายงามเลย
ลายงาม
เบิ่งตัวแต่ง
เบิ่งด่างมันเด้อ
เบิ่ง
เบิ่งด่างมันเงาะ
เอออุตส่าห์นับนับอย่างดีเลย นับแบบ เออแบบตามข้อเลยอ่ะเออเก็บลูกแรกมาถิ่มก็เอาหน่วยลูกที่
อืม
ที่ข้อที่สิบสามไอ้เคยเนี่ยน่ะกิ่งที่สิบสามอย่างนี้แหละ ตัวนี้ตัวนี้ระบบขี้ข้าน
นี่คือ <laughs>
ตัวนี้คือทดลองกันซื้อนี่เอาระบบขี้ข้าน
โอ้ยอีหยังเฮ็ดนี่หมาบ่
มาหรือเปล่าหยุด ไม่ต้องเลย
บ่ขาด
คือขาดเลยนะ
มันบ่ขาดดอกแต่มันคือตายมันเหี่ยว
มันเหี่ยวดิมันมันแห้งหรือเปล่า
จังซี่
นี่
ตายมันจะ
หน่วยก็ใหญ่ไว้อยู่เด้
อืม แต่หน่วยบ่ดก
นี่
บ่ดกซ้ำไอ้ตัวอยู่ในอู
เออ บดกซ้ำนี่อู
ตัวในอูดก
ขนาดนี้อูแต่งฮอตกิ่งนะ
อืม
บ่ว่าบ่ได้แต่งหน่วยอย่างเดียวแต่งกิ่งพร้อม
อืม
เดี๋ยวเขาจะเอาไป ชำแหละดูหนึ่ง
หนึ่งพน
อ่าเพราะว่า ก็เขาว่ามือมันตายแล้วนี่มันตายย้อนอีหยังก็บ่ฮู้แหละ
จากมันตายหรือมันเหี่ยวบุ
บ่ฮู้คือกัน
มาถ่ายเบิ่งถ่ายเบิ่งเอาใกล้ๆใกล้ๆ
นี่
นี
ลองฟังเสียงฟังเสียงดีด้วย
่ สุกไม่สุก สุกไม่สุกอ่าคอมเมนต์เบิ่งสุกบ่สุก
ชุก นะ อาสิมาไปพาเบิ่งเก็บเลย
เก็บเลยนะ หนึ่ง สอง สาม หลุดออกมาแล้
นี่เดี๋ยวจะไปพาดู
ว
ให้มันลูกมันก็พอได้อยู่
เดี๋ยวไปดูกันเลย
พอได้
โอ้ยตกแตก
อืม
อ้าตกแตก
อืมถ้าเรื่องกินนี่ดีใจเลยนะ ถ้าจะไปผ่านี่ <laughs> เปิดออกแดง
ขาวโกโก้
<laughs> แดงมันต้องแดง
ดูกันเลย ว่ามันสีอะไรกันแน่
มีแต่มะพร้าว เดี๋ยว
หนึ่ง
ต้องผ่าเด้อผ่าลายนี้จะได้ไม่มีเม็ด
อะไรนะ
นี่ลายนี้เลย
ใส่เหรอไหนนี่นะ
ไม่ไม่นี่ตามเส้นนี่
หนึ่ง
เอา
สองสาม
ฮึบฮึบเฮ้ย แดง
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 ขาวเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
แดง เปิดไฟเหรอ
เปิดไฟก่อน เอาไฟมาแดงไฟมาขาว
เฮ้ย แดง แดง
หนึ่งสอง
ยังไงก็แดง
สาม
แดง
เห็นดากมาแล้วเห็นดากมาแล้ว
แดง แดงหรือชมพูเอ้ยพอพอกินได้กินได้
โย่ กินได้อยู่อืม
พอดีเลยมั้งประมาณนี้แหละ ยังไม่แดงมาก
แต่เปลือกมันพันบางมันต้องสุกกว่านี้
เอาไว้อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืม
ไว้อาทิตย์หนึ่งนี่
เรียบร้อยด
แล้วอีกีอาทิตย์หนึ่งห้าสิบมาเก็บลูกต่อไป ว่าจะแดงกว่านี้ไหม
อืมแต่หน่วยมาหน่อยเนาะ
แน่หน่วยหน่อยหน่วยผสมกะทิแบบ ใส่ปุ๋ยผสมกะทิแต่งหน่วยเลยอะ
เออ
สวยตัวไปธรรมชาติไป
แบบจกกินแบบไอติม
ขึ้นหน่วยมันแบบบ่ค่อยช้ำเนาะมันเป็นแบบหน่วยมันอันนั้นหรอบ่ หวานไหม เปรี้ยว
หวานอยู่เลยอ่ะ
หวานป่ะ
อืม
ให้ลองชิมดู นิว ชิ้นใหญ่เกิน หวาน
อืม
ไม่ใช่หวานอยู่หรอกหวานเจี๊ยบ หวานได้แต่ลูกไม่ใหญ่
อืม
น้ำเยอะ